แคนนะฮะ อ่าโอ้ โอ้ โอ้ยเดินไม่ตรง โอ้เอ้า จะได้จะได้เล่นไหมในวันนี้โอ้ โอ้โหอ่าขึ้นสีฟ้า เออแม่ง เออขึ้นขึ้น เออได้ที่ ข้างบนหนึ่งตัว เก็บแล้ว มันอยู่นั่นอ้าวมันไปไหนแล้ว โอ้ย หายไปไหนกันหมด นั่นนั่นนั่นเห็นเห็นเห็นเฮ้ย อะไรวะ เล่นไปเล่นไปเล่นมางง เฮ้ย เรานำเรานำเรานำ ข้อดีของ sniper คือไม่ต้องบุก เอ้ยเอ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งอ้าวมันเดินได้มันยังไม่ตาย อยู่นิ่งเดินมาเดินมา โอ้ย กำยิงไม่ตายอีกเออ อ้าวยิงช้ากว่าเขาครับโอ้โห อดอดอด โอ้ บุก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 บ้างดีกว่าอ้าว อ่าเดินยังเดินไม่ได้เลย อ้าวมีออกมาหนึ่งคนครับแคนอื่นเข้ามานะฮะ จัดไปครับจัดไป อ่าอยู่ไหนมีคนพยายามปีนข้างบนครับนั่น ไอ้บนนั้นแน่ๆเอ้ยนั่นน่ะอ้าวอดอดอ้าวมันไปไหนเนี่ยอ่าอดอดอด เอ็กช็อตไหมอ้าวแม่งหลบได้ หลบได้ไงวะ หลบ โคตรงงเลยอ้าวโอ้เอ็กช็อตได้ทำไปได้ ยิงมั่วๆแม่งสึกเอ็กช็อตพอตั้งใจแม่งไม่เอ็ก โอ้ยเอ้ยซ้ายหน่อยๆ อือหือขยับอย่างยากครับลำบากลำบากมาก ไหนลองเล่นบุกหน่อยซิอ๋อวิ่งยังไม่ไปเลยสไนบุกเอ้ยเห็นไหมอ่าเคยเห็นไหมเออเคยเห็นไหมตายเลยครับ มันเชิญไปตัดริบบิ้นมันคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย อะไรไกล มาแล้วมาแล้วอ่ามีดมีดไม่มา เอ้ยอุสอุส ลอยลอยจะลอยให้กูลอย อ่าไม่ได้ลอย ลอย อ๋อพุ่ง อ่าจะยิงไอตัวนู้นได้ตัวนี้ ยิงแบบงงๆ เออ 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 <coughs> พอเลยสไน โอ้ย นะตายตายน้อยสุด เราถือสไนไม่ต้องไม่ต้องบุก อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อ มีตัวอะไรข้างบนวะ นั่นนั่นมันอยู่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 นั่น อยู่นิ่งๆได้ไหม yes อ่าจบเวลาครับไปมันคงไม่ได้ฆ่าละ อี ขออีกตัวไม่ทันครับอ่า โอ้อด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 โอ้โหมันขึ้นมาเป็นลิงเลย อ่าจบคลิปแล้วครับ